นี่ผลงานเนาะบ่าวเปลือกแล้วก็
มีนกอีก
อีกทีมงานอีก
อ่า นกคนโด
หนึ่งคนเนาะ ได้นก
สามโต
นกสะสี่โตเนาะ
สี่โต
ก็มีกระหอกสองโตในยามเช้านี้
เจ๊ไป เอออัด
เต็มแบบ
เยอะจีเธอไป
จะสานบอนที่เราจะย่าง เนาะ ย่างถือว่ากบในก้อนเราจะย่างเราจะต้องคัดค่ามันคือจังซี่เนาะ นี่แหละเนาะผลงานที่เราได้ อ่าคืนนี้เนาะ อ่าที่เราได้เมื่อคืนนี้เนาะ
จบยัง จบสบายดี
อ๋อขอกราบสบายดีเนาะ อากาศสวัสดี เอฟ ซี เบิดทุกคนแต่ว่ามื้อนี้ก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบาคมเนาะตามเช่นเก่าเช่นเดิม เนาะแต่ว่ามามื้อนี้ <coughs> เราจะเบิ่งผลงานเนาะในการทำมาหากินในยามเช้า เนาะเราจะได้น้อยหลายส่ำใดเพราะว่า ตามคนเนาะเราจะไป หายิง เนาะ ไปถ่าไปเผา เนาะหรือว่าไปพกอ่าหมากไม้ที่สัตว์กินมากอะไรเนาะ เราจะไปเบิ่งเราจะไป สองสาม ทีมเนาะ แล้วเราจะไปเบิ่งเนาะแต่ละทีมเนาะจะได้หยังแน่เนาะ แต่ว่าแล้วก็เราเบิ่งกับผลงานที่เราได้เมื่อคืนนี้เนาะเพราะว่าเมื่อคืนนี้เราก็ได้อัดคลิป แล้วเนาะคลิปวานนี้เนาะแต่ว่า ในยามค่ำคืนเนาะมันบ่ค่อยแจ้งปานใดอันนี้เราจะมาอัด มาถ่ายเนาะในยามเช้า เนาะ หลังจากนั้นเมื่อเราได้เบิ่งผลงานแต่ละทีมเนาะเขาเจ้าได้หยังแน่ หลังจากนั้นจึงค่อยเฮ็ดกินเฮ็ดยาก เนาะ เพราะว่าคลิปนี้เราจะเฮ็ดคลิป อ่าคลิปเดียวเนาะในคลิปกินข้าว เนาะโอเคเราจะสามารถเข้าชมเข้าติดตามเนาะคลิปนี้แบบยาวๆเลย
คน
นี่ ทางเบาเปลือกแล้วก็ทีมงานอีกหนึ่งคนเนาะเขาเจ้ามา
กระหอก
เนาะ
บ่มีสัตว์ใหญ่
เอ้
หอกหรือว่านู่นหรือว่า
ได้ยังแน่ ได้แต่กระหอกสองโตฮะ
เออได้กระหอกสองโต
โอ้ สองโต มียังแน่ออกเบิ่งใส่
มีนกน้ำ
นกหนูปูปลาออกมาเบิ่ง
นี่
นี่ผลงานเนาะเบาเปลือกแล้วก็
มีนกอีก
อีกทีมงานอีก
นกคนโด
หนึ่งคนเนาะ ได้นก
สามโต
นกสะสี่โตเนาะ
สี่โต
ก็มีกระหอกสองโตโอ้บ่มานบ่มาน
อ่า
เนาะบ่ได้สัตว์ใหญ่ได้แต่สัตว์น้อยๆ
ไปที่ ไปตักก็เปรย์คือเรา โอ้ยังเยอะลำบาก ก็สี่
โยน่าไอ้
นายพราน
การนี้
มาคนละสองคนละสองคนเลยได้ยังแน่
ได้ยังเนาะ ได้อยู่บ่นกหนู
เอาเลย
โอ้
ทีมงานทางใดมาก็บ่ได้อีสั่ง สงสัยว่าเบิดซำนี้แล้วได้ผลงานตอนเช้ามื้อนี้
แม่นแล้ว
ได้บ่หลาย
จึงเจ้าก็ต่อสี่
นี่เลย ก็ไว้
เออ
เออ
อันนี้ก็แม่นผลงานเมื่อคืนนี้เนาะได้หนูสามโตว แล้วก็เราจะไปเบิ่งกบเนาะเขียดแล้วก็ปูปลาพร้อมเนาะ เนาะ ได้กบก็บ่หลายเนาะได้ ประมาณสองโลกว่าเนาะ แล้วก็มีปลา เนาะปลาสองบั้งสามบั้งเนาะ เขาเจ้ายัดใส่บั้งอ่าเป็นที่สำเร็จเรียบร้อยแล้ว มันตัวนี้เนี่ยเราจะเอาไว้กินในตอนแลงเอกเนาะเพราะว่าตอนเช้านี่เราเฮ็ดกิน เนาะสองบั้งเนาะ
นี่นะเป็นการ บางเต้จะละก็บอก
อันนี้แม่น
ไปปราบ
ข้าวแล้วก็ของกิน
อะไร หล่อเจ๊ไป
อ่าในยามเช้านี้เนาะ
เจอเจอแต่หนา
เอออัดมาด้วย
เยอะ
เจ๊เจ๊ยังมองเจ๊โอ้ยเจ๊ป่ะ
จะมีบังอาหารในหนึ่งสองสามสี่บังเนาะ
แต่อย่างบอกตา
บังอื่นก็แม่นบังข้าวหมดเนาะ
เจ๊
เยอะเออ
ตับอย่างละ
จาง
ไอ้ประดาวขโมยไปเรื่องอันนี้งองใจ
ก็ตาเบจนา ใจ
วัดไฟที่ประดาว
ว่าหนัก แล้วว่า
เรื่องมาให้ เยอะครับ
เต็มแบบ
เยอะดีเธอครับ เออ
ก่อน
นี่ <coughs> บ่าวยับกำลัง
อยากลอง
อ่าถอของกินเนาะ
ก็ไม่ใช่ก่อน
เพราะว่าของกินก็มีอยู่สามบัง
ก่อน
เนาะสี่บังกับใส่
Tidak.
เนาะเครื่องในอ่า กบเครื่องในเขียดเนาะ อันนี้มันปลากับเขียดเฉพาะ แต่ว่า ใส่มันต่างหาก บิ่งถุงยางอ่าเต็ม
โอ้เต็ม มันจะทอกใส่ถุงยางอีก
มันใส่อ่า ถอกใส่ถุงยาง เพราะว่ามันเต็มเนาะถ้วยน้อยๆดาว
กูละ
ยาง
ใช่บัก
นี่ ของกินดีๆทั้งนั้น
ไอ้อะไรกี่เลย
เอาอีกบางหนึ่ง
ตั้งเรา
บางสุดท้าย
เอาละไอ้ลงกาคนเลย
จะบอกนี่แมนใส่
ไม่ตา เรา เออตามได้ตาม
ใส่นู
Mana?
ยังบะเดี๋ยวเป็น
มา
Blue, blue, blue.
ที่โลกา
ใส่กบใส่เขียด โอ้
หมดเป็นเมือง
อ๋อเก้าได้แล้วฮะ
Em là cột qua được ra
นาตักฮีดในก็คัก
Chào.
ก็ ตอบรอบ
โยรอยบ่
ตอนนี้เขาก็ กำลังเกียนกินกินข้าวเช้าเนาะ เวลานี้ก็ประมาณอยู่อ่าเก้าโมง กว่าๆแล้วเนาะ กินข้าวเช้า
มาที่เนี่ย มาเป็นประมาณ ไม่ใช่เขาจะรุ่น มา แรงอีก
นี่
เพราะว่าพวกเขากันยังสี ในนอนต่ออีกทีนึง
กินข้าวน้ำกันทุกคน
มา
อืม
มาเลย แซ่บน้ำกันทุกคน
สวัสดีสวัสดีมาแซ่บกัน
มาเด้อมาเด้อ มาเด้อกินข้าว
กินข้าวปลาทุกคน
น้ำก้อย
ยังไม่บอก ผมพยายามเลยรับเตี้ยรับเจ้าเลย ก็ว่ามีจะบากจะหลอม
เรา
เออ
นอกเราจะลอมเราเป็น จนดูภาษาที่เอาปังงานที่ลองปังงานเดินเนี่ย
No, beli mat tako.
อยู่จอมแรงนกมันจะลอง
เออ
Yang kedua.
คือสบายเลยโอ้ย โอ้ยปะไป
โอ้
ไปดู โอ้ก็เกิด เขาได้คัดจะคือ <laughs> ปลาทอดกับเดวเต็มหมดเลย
โอ้หาจับ ลอยเบอร์ สบายเบื่อ
จบนะครับ เลย
เอียดคน แซ่บเหมือนกันพี่น้องเอ้ยเป็นไงบ้าง อืม แซ่บอีหลี
ลูกเอาจับเยอะ
เยอะมาก เยอะมา
จ่ามันอยากจ่าเลย คนดีอ่ะจ่าซอยจุเตือน ปะปะ
ลองอะไรมา อ่าน
ว่าเตบจาสอบมีน้อง
ตามกันเลย
อุไร อุแรงกาไปมาอุแรง
ขับรถ ตามกัน เข้า รถเมล์กับรถยกตามกันพี่น้อง
ข้าวอยากแลน
ยกแต่เกียรติบ่ได้ยกขาพาน โอ้โห
ประมาณ
เนี่ย
คิดว่าสิได้ย่องเนื้อพาน
นายพรานกับหลายคนแต่ประมาณ
อืม
เอาจุกทานโอ้โห
เปล่าลงเจ้า
อะไรมัน ในไทย
เอา
Gọi là mai.
เพื่อนดาวเรียก
Về
เดี๋ยวจะมามันเดี๋ยว เดี๋ยวนะ
Trong
เราเราไปตักลาบถูกไหม
luôn.
จักรับพัง
เรื่องมาตัง
Bò bò.
ก็ยังเดินช่วย ก็จะมาถ่ายก็ยังเบอร์เลย
เนี่ยจะไป
บ้าน
โอ้โห ใส่กลับดูยาว
เรนิเชเคียว
ตาย
ดโม
Là học thầy.
เย่
Ờ.
บายบายสุดเดียวใช่เรียกกันสาวอาชีพลูกไก่พยายาม อะไรหักไร
Phải.
อยู่ใกล้ๆคนเดียวไปอยู่ โอ้ไกเซงคือคือ จะเลิกจะจะเลิกไปประแยง ปาก
ปะ
ตึ้งไปก็ลกเจ้าอีกครับ
อันนี้นี่เราจะสานบอนที่เราจะย่าง เนาะ ย่างสัตว์ที่เราได้เมื่อคืนนี้เนาะ
เอ้ยเฮ้ยเขายัน
โดยเฉพาะก็เป็นกบกับกระหอก ในการหนูสองสามโตวเนาะ
ไม่ น่ะก็จะรักไอ้เจ้า บีปะเล่นได้ไหมคะ
โอเคเนาะ ถือว่ากบนี่ก่อนเราจะย่างเราจะต้องคัดขามันคือจังซี่เนาะ อันนี้มันวิธี เนาะที่เคย อาการย่างกบผ่านๆมาเนาะเขาก็จะใช้แบบนี้เนาะ เขาจะคัดขามัน หลังจากนั้นเราจึงย่างปะเนาะ นี่แหละเนาะผลงานที่เราได้ อ่าคืนนี้เนาะ ที่เราได้เมื่อคืนนี้เนาะ บวกกับตอนเช้าเลย เนาะได้ประมาณนี้ในบ่หลายในครึ่งหนึงเราจะเฮ็ดกิน ครึ่งหนึงเราจะย่างไว้เนาะ ได้ประมาณนี้ ผลงานเมื่อคืนกับตอนเช้านี้เนาะ เอาโอเคเนาะแต่ว่าผ่านการเคลื่อนไหวหรือว่าคนงานที่เฮาญาติมาได้ในเฉพาะ อ่าเมื่อคืนนี้กับตอนเช้ามื้อนี้เนาะก็ ดังทุกคนได้เห็นเนาะข้าพเจ้าก็ได้อัด เนาะดังทุกคนเห็นในคลิปนี้นี่แหละเนาะ แต่ว่าในคลิปต่อๆไปหั้นเนาะก็ ข้าพเจ้าขอฝาก เอฟ ซี เนาะเข้าชมเข้าติดตามเพราะว่าเราจะใช้เวลาอยู่ที่นี่ เนาะอ่าสามวันกับสองคืนเนาะและเราจะลุ้นอีกเนาะ อ่าคืนนี้แล้วก็ตอนเช้ามื้ออื่นเนาะเราจะลุ้นเบิ่งว่านะว่าเราจะได้น้อยหลายปานใดเนาะเราจะ ลุ้นไปนำกันเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้แม่นจบลงเพียงบ่นี้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะเอาขอขอบใจ